พี่รู้ไหม ตั้งแต่ที่พี่ด่าผมครั้งแรก ผมก็หยุดคิดเรื่องพี่ไม่ได้เลย
แหกตาดู แล้วรู้ไว้ซะว่ากูเป็นรุ่นพี่มึง
ครับพี่กิต ผมอยากเห็นหน้าพี่ทุกวัน บางวันก็อยากเห็นพี่หัวร้อน
มึงอย่าได้มาเจอกูอีกเลยไอ้เด็กเวร
บางวันก็อยากทำให้พี่หัวเราะ
โอ้ยมึงจะจูบไม่จูบ
ทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกัน ความรู้สึกผมมากขึ้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผมชอบพี่ ชอบความเป็นตัวของตัวเองที่พี่เป็น ชอบความตรงไปตรงมาไม่ยอมใครของพี่ ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่กิต ต่อหน้าเพื่อนที่สนิทที่สุดของผม ผมขอสัญญาว่าจะดูแลพี่กิตให้ดีที่สุด พี่กิตครับ เป็นแฟนกันนะครับ พี่กิต
มาร์คฟังนะ ยังไม่ใช่ตอนนี้
เพราะอะไรอะพี่
ไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ตอนนี้กูขอไปจัดการธุระสำคัญก่อน
ธุระที่ว่ามันสำคัญกว่าเรื่องของเราอีกเหรอ
เดี๋ยวกูกลับมา แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังทีหลัง ตอนนี้ไปกับพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่กิจจะพาผมไปไหนอะ